ฝนตกทั้งคืนนะเมื่อคืนนี้ จนกระทั่งบัดนี้นะพายุก็จะยาวไปถึงวันที่ หกเห็นว่างั้น ปีนี้ฝนดี ดีเกินไป หลายที่น้ำท่วม ในจีนนี่หนัก เป็นเรื่องปกติในประเทศเขาใหญ่โตนะ ญี่ปุ่นแผ่นดินไหวนะ แถบยุโรปเจอคลื่นความร้อน ธรรมชาติคงจะวิกฤตมากขึ้นเรื่อยๆ โลกเขาก็ปรับตัว ธรรมชาติทั้งหลายเขาก็ปรับตัวเพื่อให้เขาอยู่ได้นะเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ ธรรมชาติภายในนี้มันก็ปรับตัวนะสังเกตนะเวลามันทุกข์ขึ้นมาก็ดิ้นรนที่จะ หนีจากความทุกข์นี่มันเรื่องธรรมดา ทีนี้แทนที่จะปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติถ้าเรารู้วิธีการฝึกจิตตัวเอง ก็จะช่วย ให้มันดับทุกข์ได้เร็วขึ้นแค่นั้นเอง อย่างที่เราสวดกันเนี่ยบทสติปัฏฐานสูตรนะ โดยเฉพาะหมวดกายานุปัสสนาที่สวดจบไปแล้วเนี่ยนะ ก็จะเห็นได้ว่าพระเจ้าให้เทคนิควิธีการ ไว้ตั้งหลายอย่างในการฝึกจิตตัวเอง นะรู้ลมหายใจรู้อิริยาบถใหญ่รู้อิริยาบถย่อยพิจารณาถึงอาการสามสิบสอง พิจารณาถึงความเป็นธาตุนะพิจารณาถึง พิจารณาซากศพทั้งหลายแล้วก็น้อมเข้ามาสอนตัวเอง ว่าเราก็จะเป็นอย่างนั้นสักวันหนึ่งนะ หลายอย่างนะที่เราสามารถนำมาปรับใช้ กับการเจริญภาวนาของเราได้ ที่ถ้าเราศึกษาหลายพระสูตรก็จะอาจจะสับสนได้ว่าเอ๊ะ นะทำไมไม่เหมือนกัน ที่จริงแล้วก็อันเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่า วิธีการสอนแตกต่างกันไป เพื่อให้เหมาะแก่อัธยาศัยของผู้รับ แต่ละคนก็ผู้เจ้าก็จะสอน แตกต่างกัน นี่เป็นเรื่องธรรมดาแม้แต่เราสอนลูกเราก็ยังสอนไม่เหมือนกันบางทีนะ อีกคนต้องเตือนต้องสอนแบบนี้ต้องดุต้องด่าต้องตี อีกคนใช้ไม้นวมอีกคนใช้ไม้แข็งอะไรเงี้ยนะ ก็เช่นเดียวกัน มันเวลาเราศึกษาพระสูตรทั้งหลายเนี่ยก็ดูว่าอันไหนที่เหมาะกับเราก็เลือกเอาไปใช้แค่นั้นเอง เหมาะแก่อัธยาศัยของตัวเราเองเราไม่มีผู้เจ้ามาคอย ชี้บอกว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้เหมือนสมัยพุทธกาล นะแต่ว่ายังทิ้งร่องรอยเอาไว้ นะพุทธเจ้ายังทิ้งรอยเอาไว้อยู่ ให้เราได้ ศึกษาเรียนรู้กัน มันก็ดูสังเกตดูอันไหนเหมาะกับเรารู้ลมหายใจเข้าออกเหมาะกับเราไหมถ้าไม่เหมาะอย่างเช่นถ้ามันไม่เหมาะในเวลานี้เนี่ย ตื่นเช้ามาแล้วมันง่วงมันซึมมาดูลมแล้วมันหลับอย่างเดียวนะก็เปลี่ยนไปรู้ อาการของกายอย่างอื่นอย่างเช่นรู้อาการสามสิบสองเนี่ย นะพอจิตมันได้เคลื่อน ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามตับปอดอะไรก็แล้วแต่ นะพอมันย้ายรู้ไปตามส่วนต่างๆองคาพยพต่างๆของร่างกายเนี่ยก็จะช่วยให้จิตมันตื่นขึ้นมาแค่นั้นเอง บางคนก็เหมาะในการที่พิจารณาโดยความเป็นธาตุ ดินน้ำไฟลม แยกแยะอย่างที่พระเจ้าสอนเอาไว้นะเหมือนถุง หรือไถ่นะภาษาเดิมก็แปลว่าไถ่ นะเหมือนถุงที่มีปากสองข้าง ใส่ไว้ด้วยข้าวสาลี ถั่วเขียวถั่วเหลืองอะไรเงี้ย งาข้าวสาร นะพอเปิดถุงออกก็ มองเห็นว่าอันนี้คือข้าวสาลีนี่คือถั่วนี่คืองาอะไรเนี่ยนะ ที่จริงแล้วพระเจ้ายกอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบให้เห็นเป็นภาพชัดเจนนะ เวลาดูกายของตัวเองก็ดูที่อันไหนคือดินน้ำไฟลม นะแยกแยะให้ออก ถ้าแยกแยะได้มันก็จะค่อย ไปสลายความยึดถือว่ามีตัวมีตนขึ้นมาแค่นั้นเองนะอันนี้ก็ลองไปสังเกต อะไรเกิดขึ้นรับรู้ตามความเป็นจริงทีนี้ถ้าเกิดว่าเรานึกไม่ออกว่าแต่ละหัวข้อแต่ละบัพพะเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยนะก็ไม่ได้สำคัญ ขอแค่เพียงว่ามีสติเฝ้าสังเกตดูอาการของกายอยู่ นะมันเป็นยังไงรู้เป็นอย่างนั้นเป็นยังไงรู้เป็นอย่างนั้นตรงๆอาจจะเรียกชื่อไม่ถูก ไปนี่คือธาตุแต่นี่คือ อิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยอะไรคิดไม่ทันว่ามันคืออะไรก็ไม่ได้สำคัญนะนะขอเพียงรู้อยู่ดูอยู่เงี้ยเห็นกระทั่งเห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นความเกิดดับของเขาไม่ใช่เพียงแค่กายานุปัสสนาก็ถึงมรรคถึงผลได้นะ นะในที่พระเจ้าทรงแยกว่ามีฐานทั้งสี่ฐานสำหรับการเจริญสติคือกายเวทนาจิตธรรมก็ตามเถอะ นะแต่ว่าปฏิบัติใหม่ในการที่จะไปรู้อะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นก็ยาก นะรู้กายไปก่อนรู้กายหยาบๆนี่ไปก่อน นะถ้ารู้กายหยาบๆได้แล้วต่อไปก็จะเห็นรายละเอียดมากขึ้นเห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรมเอง โดยที่ไม่ต้องไปนั่งแยกแยะว่าฉันจะดูจิตอย่างเดียวฉันจะดูกายอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่ต้องไปแยก นะมันเห็นของมันเองขณะที่รู้กาย จิตเป็นยังไงเดี๋ยวมันก็เข้าไปรับรู้เองนะอย่างในอานาปานสติสูตรนี่ เห็นว่าพระเจ้าให้รู้ลมหายใจไปด้วยในขณะที่รู้สุขเวทนาที่เกิดขึ้นรู้อาการของปีติที่เกิดขึ้นหรือจิตที่มันสงบตั้งมั่นเห็นอาการของจิตอยู่ในขณะเดียวกันก็รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ด้วย นะหรือปล่อยวางจิตอย่างเงี้ยนะ ปล่อยวางตัวผู้รู้นั้นออกไป ไม่ยึดเอาไว้ว่าเราคือรู้รู้คือเราอะไรเงี้ย นะเดียวกันก็รู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ด้วย การรู้ลมหายใจเข้าออกคือรู้กายนั่นเองนะกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในขณะเดียวกันก็รู้เวทนารู้จิต นะหรือเห็นความ เบื่อหน่ายคลายกำหนัดเห็นความดับ เห็นปฏินิสักขะนะการสลัดออก สลัดอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นออกไปสลัดความสลัดความยึดถือออกไปอะไรเงี้ยนะ พอเห็นอาการพวกนี้อยู่บ่อยๆ นะก็จะช่วยให้กายเวทนาจิตธรรมทั้งสี่ฐานนั้นเกิดขึ้น นะหรือมีสติเข้าไปรู้ทั้งสี่ฐานนั้นได้ โดยอัตโนมัติของเขาอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจโดยเฉพาะคนที่ภาวนาเพิ่งเริ่มต้นอย่างเงี้ยนะก็จะยากหน่อยจะมีความรู้สึกว่าโอ้หัวข้อเยอะแยะ วิธีการปฏิบัติมากมายไม่รู้จะไปดูตรงไหนไม่รู้จะไปรู้ตรงไหนนะ จริงง่ายๆเลยก็คือรู้กายรู้ใจแค่นั้นแหละรักษาใจตัวเองมีหลายพระสูตรนะเยอะแยะไปหมดนะที่พระเจ้าสอนให้รักษาจิตอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะ รักษาจิตเป็นยังไงล่ะขณะที่รู้กายอยู่ นะมีสติสัมปชัญญะรู้ทันอยู่จิตมันก็เป็นกุศลอยู่เนี่ยมันรักษาจิตทำให้จิตไม่กระเพื่อมไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ต่างๆนี่เป็นต้นนะ อันนี้ต้องฝึกนะเพราะว่ายิ่งธรรมชาติภายนอกมันเบียดเบียนบีบคั้นมากมายขนาดไหนก็ตามนะ ถ้าเราปล่อยให้จิตจมไปตามอารมณ์ต่างๆสังเกตดูไหมเวลายิ่งโลกมันเดือดร้อนขนาดนี้มันจะมีเหตุการณ์อะไรอย่างหลายๆอย่างตามมานะประเทศโน้นประเทศนี้ทะเลาะกันทำสงครามกัน นะยิ่งคนเดือดร้อนมากก็ยิ่งแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันมาก แข่งแย่งอะไรก็แข่งแย่งทรัพยากรธรรมชาติไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแข่งแย่งอำนาจ ทั้งสงครามเศรษฐกิจทั้งสงครามอาวุธทั้งหลายเนี่ยที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้มันเกิดจากสภาพจิตของคน ถ้าโลกมันสงบอาหารการกินอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยนะ นะคนก็ไม่ค่อยจะทะเลาะกันนะ นะสังเกตดูเถอะตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ ถ้าบ้านเมืองมันอุดมสมบูรณ์ดีแล้วเนี่ยคนก็เกิดความสงบสุขคนก็จะแสวงหาความหมายทางด้านจิตวิญญาณขึ้นมานะสนใจที่จะฝึกจิตตัวเองสนใจในเรื่องของศาสนาเรื่องของลัทธิอะไรต่างๆนะตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วนะถ้าเราศึกษาในคัมภีร์พระไตรปิฎกก็จะเห็นอย่างนั้น นะแต่พอเกิด ข้าวยากหมากแพงขึ้นมาทีนี้คนก็จะเบียดเบียนบีบคั้นทำลายกันละอันนี้เป็นเรื่องปกติ นะด้วยสัญชาตญาณนะ สัญชาตญาณของความเอาตัวรอดนะ สัตว์โลกทั้งหลายก็เป็นอยู่อย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน นะหรือแม้แต่จะเป็นเชื้อแบคทีเรียเล็กๆจุลินทรีย์อะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็ดิ้นรนที่จะเอาชีวิตรอดอยู่โดยธรรมชาติของมัน นะโดยที่ไม่ต้องมีใครไปบอกไปสอนนะนะจะมี วิญญาณครองหรือไม่มีวิญญาณครองนะไม่ต้องอะไรมากอย่างต้นไม้อย่างเงี้ยนะ นะผู้รู้ก็จะบอกว่าไม่ต้องไปปลูกเพิ่มก็ได้เพียงแต่อย่าทำลายเพิ่มแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันงอกขึ้นมาใหม่เอง มันมันดิ้นรนอยู่โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ หน้าที่ของเราคือรักษาสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยนะรักษาจิตตัวเองรักษากายตัวเองเนี่ย นะให้มันเหมาะสมกลมกลืนกับธรรมชาติไม่ไปขัดแย้งกับธรรมชาติแค่นั้นนะ นะการที่พุทธเจ้าสอนให้เรา ฝึกเจริญภาวนาก็ไม่เพื่อไปขัดแย้งกับธรรมชาติที่ไหนนะแต่เพื่อให้มันยอมรับธรรมชาติ เพื่อให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติทั้งหลายแค่นั้นเอง อันไหนที่จะเติมกุศลให้กับตัวเองได้ก็ทำไปนะ นะเมื่อวานนี้ ไปที่วัดสระแก้ว เห็นหลวงพ่อเจ้าวาดท่านนั่งอยู่ก็เลยแวะเข้าไปคุยด้วย หาเรื่องคุยนะฮะ ไม่ใช่อะไรปวดหลังขี้เกียจขึ้นไปนั่ง <laughs> ฟังพระสวดได้ยินข่าวได้ยินหลวงพ่อกุฏิชีวาภิบาลรับพระที่มารักษาที่โรงพยาบาล บอกก็บอกแค่กันห้องไว้สี่ห้องนั่นนะ เผื่อพระท่านจะมาพักกันแล้วก็เผื่อโยมที่ติดตามพระจะได้พักได้ด้วย นะทางโรงพยาบาลก็หาเตียงหาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือแม้กระทั่งเครื่องซักผ้าไปให้นั่นแหละพระป่วย ก็มีพระไปใช้บริการตลอดตอนนี้นะเพราะอะไรเพราะวัดอยู่หน้าโรงพยาบาล ก็เลยสะดวกสบายเดินข้ามถนนก็ถึงโรงพยาบาลแล้ว นะพระไปให้คลีโมมั่งพระที่เป็นมะเร็งนะพระไปลอกตามั่งอะไรมั่งนะ นะเดี๋ยวนี้ลอกตาเขาก็ไม่นอนในโรงพยาบาลแล้วนะลอกแล้วให้กลับเลยบางท่านก็อยู่ไกลก็มาแวะพักที่วัดสระแก้วซะก่อนนี่ นะฟังดูแล้วก็น่าชื่นใจนะ นะ ถ้าพระเราช่วยกันอย่างนี้ก็ดีเห็นไหมมันพระที่ทำงาน เพื่อสังคมก็มีเยอะแยะนะแต่มันไม่เป็นข่าวแค่นั้นเอง เห็นข่าวพระแต่ละวันแล้วก็ปวดหัวนะ ว่าก็เห็นข่าว อะไรมีคนมาขโมย เงินพระไป สิบกว่าล้านทั้งทองคำด้วยอะไรด้วย นะจะมีความรู้สึกว่าไปเอาเงินทองมาจากไหนนักหนาขนาดนั้นทำไมมันเยอะแยะขนาดนั้น ที่ชาวบ้านเขาเดือดร้อนทำมากินลำบากเนี่ยเอ๊ะทำไมพระมีเงินเยอะแยะขนาดนั้น อันนี้ก็เป็น คือถ้าจะเก็บจริงๆอย่างที่ท่านว่านะก็คือก็เป็นเงินที่เก็บเอาไว้ตั้งแต่บวชใหม่ๆทองคำก็เก็บเอาไว้ตั้งแต่บวชใหม่ๆท่านว่างั้น เก็บไว้เพื่ออะไร นะพอยิ่งมีมากก็มีปัญหาตามมาเยอะแยะนะสมกับที่ชาวบ้านเขาด่าไม่ ไม่ใช่เรื่องอะไรอะนะ นะแต่ถ้าเกิดว่ามีแล้วก็ใช้สอยออกไปเพื่อประโยชน์แก่สังคมอย่างนี้นะ อย่างนี้ไม่มีปัญหานะเพราะยังไงก็ห้ามยาก โยมก็ถวายปัจจัยพระ นะจนกลายเป็นปกตินิสัยไปแล้วนะ นะแต่ว่าถ้าพระรู้จักเอามาใช้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะก็เป็นการเติมบุญให้กับตัวเอง แทนที่จะปล่อยให้ใครมาขโมยแล้วก็มานั่ง เป็นข่าวอยู่อย่างที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะในพระที่ท่านทำงานเพื่อสังคมเยอะแยะไปหมด แต่ไม่เป็นข่าว ทั้งงานสังคมสงเคราะห์ทั้งงานการศึกษาทั้งหลายเนี่ย นะอย่างเห็นข่าวหลวงพ่อรูปหนึ่งที่เอา เด็กยากไร้ไปดูแลส่งเสียให้เรียนจนจบปริญญาไปหลายคนนี่นะ นะข่าวอย่างเงี้ยน่าชื่นใจ นะเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ มันถ้าเราช่วยกันทำอย่างเงี้ยนะก็คือ แทนที่จะแค่ มาเจริญภาวนาอย่างเดียวนะก็งานอะไรอย่างอื่นที่ สามารถจะช่วยเหลือสังคมได้ก็ช่วยกันทำนะถ้าเราช่วยกันทำอย่างเงี้ย ดำรงอยู่ด้วยความเมตตาต่อกันอย่างเงี้ยโลกมันจะไม่เดือดร้อนขนาดนี้ นะอันนี้เห็นแต่เรื่องของการเอารัดเอาเปรียบกันใครมีอำนาจมากกว่าก็ข่มขู่คนที่มีอำนาจน้อยกว่าเบียดเบียนคนที่มีอำนาจน้อยกว่าปลาใหญ่กินปลาเล็ก นี่เป็นเรื่องธรรมดา ใครปรับตัวได้ก็อยู่รอดปรับตัวไม่ได้ก็ตายจากโลกนี้ไป ที่สำคัญคือขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยบางคนเป็นอย่างนั้นนะ มันดำรงอยู่ด้วยความเศร้าหมองขุ่นมัวโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเนี่ยกระแสข่าวมันปลุกให้เราให้เราเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาตอนนี้ นะถ้าเราไม่รักษาใจตัวเองให้ดีก็จะกลายเป็นว่าเราตกเป็นเหยื่อของโลก นะโดยที่ รู้เท่าไม่ถึงการ นะเพราะฉะนั้นฝึกใจตัวเองตอนนี้นะโลกมันจะเป็นยังไง นะแม้จะต้องอยู่กับโลกก็ตามแต่ไม่จำเป็นที่จะต้องหมุนไปตามโลก นะจะอยู่ยังไงให้จิตใจมันเป็นปกติอยู่ได้นะ เศรษฐกิจมันแย่มันลำบากกว่าเดิมนะพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องของสมชีวิตานะเราชีวิตให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ นะรู้จักประมาณตน เท่าที่อาตมาสังเกตดูคนที่บ่นเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่ใช่ ตสีตสาที่ไหนนะ นะแต่ส่วนมากคือคนที่เคยรวยมาก่อนทั้งนั้นเคยมีเคยใช้จ่ายสะดวกสบายมาก่อน วันนี้มันน้อยลงก็เลย โอดโอยกันแค่นั้นเอง แต่ชาวบ้านทั่วไปที่เขา อยู่อย่างประหยัดอดออมอยู่แล้วอยู่อย่างลำบากอยู่แล้วพวกนี้เขาไม่ได้บ่นอะไร ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเขาอยู่ของเขาได้นะแต่ว่าคนที่เคยมีเคยเป็นนี่แหละจะลำบากเดือดร้อนละ ทั้งที่โลกมันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละนะแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยผ่านชีวิตมาเกือบหกสิบปีแล้วเห็นภาพอย่างนี้มาเยอะ นะบางปีก็ดีบางปีก็แย่ นะบางปีก็มีภัยธรรมชาติมากบางปีก็น้อย หรือภัยธรรมชาติที่มีก็ไปอยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่ที่เรานะ อย่างพิษโลกเงี้ยนะน้ำ ท่วมอะไรพวกนี้น้อย แต่จังหวัดอื่นนะเจอหนักหน่อย หรือประเทศไทยก็ยังเจอน้อยนะประเทศอื่นเจอหนักหน่อยอย่างนี้เป็นต้น นะก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างนี้ ตามปกตินะไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร นะแต่ส่วนมากเราก็มักจะคร่ำครวญเวลาเราเจอความทุกข์กันนะ นะคิดว่าเรานี่ทุกข์มากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาแต่แท้จริงแล้ว เกิดมาในโลกนี้ล้วนแล้วแต่ทุกข์พอๆกันนั่นแหละนะทุกข์ที่เกิดจากความเกิดแก่เจ็บตายเกิดจากปวดอุจจาระปวดปัสสาวะอะไรสารพัดจากความหิวโหยอะไรพวกนี้ นะทุกข์เกิดจากความที่ได้รับอารมณ์ที่ไม่น่าพอใจทั้งหลายเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องปกติ ของโลกนี้ไม่มีอะไรแตกไม่มีใครแตกต่างไม่มีใครได้เปรียบไม่มีใครเสียเปรียบ นะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่อย่างนี้ นะถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะอยู่กับโลกอย่างมีความทุกข์โดยการได้เปรียบเทียบกับคนโน้นคนนี้ ทั้งที่การเกิดมาในชีวิตหนึ่งของเราจนถึงวันนี้เนี่ยมันมีอะไรมากมายขึ้นมาเยอะแยะมันงอกออกมาจากที่ไม่เคยมีมาก่อนจนล้นบ้านแล้วตอนนี้นะคือเรามีเหมือนกันนะมีกายมีใจเหมือนกันแต่ที่มันมีแตกต่างกันก็คือมีการฝึกตัวเองหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะถ้าเราฝึกใจตัวเองอยู่เนืองๆนะมีสติระลึกรู้กายใจตัวเองอยู่เนืองๆนี่นะเราก็เห็นว่าเราในทุกข์น้อยกว่าเขา โลกมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้นะแต่จิตไม่ไปแกว่งไปตามโลก พอจิตไม่แกว่งไปตามโลกก็ไม่มีเรื่องอะไรต้องวุ่นวายใครเขาจะเป็นยังไง โลกมันจะฆ่ากันอะไรยังไงห้ามมันไม่ได้ นะการเมืองมันจะวุ่นวายขนาดไหนเราก็ไปห้ามอะไรไม่ได้ นะแต่ยังไงเราก็ต้องอยู่ในกระแสของโลกนี่แหละแต่ว่าจะอยู่ยังไง ไม่ให้มันไหลไปตามกระแส ทำยังไงถึงจะทวนกระแสได้นี่อยู่ที่ตัวเรา ห้ามไม่คนเอารัดเอาเปรียบกัน ไม่ให้เข็นฆ่าทำลายกันไม่มีทางห้ามได้ อยู่แต่ข้างนอกและข้างในนี้ยังห้ามไม่ได้ห้ามไม่ให้แก่ห้ามไม่ให้เจ็บห้ามไม่ให้ตายมันยังห้ามไม่ได้จะไปห้ามใครได้ นั่นนะห้ามใจตัวเองแค่นั้นเองว่าอย่าให้ใจมันไปทุกข์กับเหตุการณ์ต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ อะไรจะบุญอะไรที่จะ ทำได้ นะการช่วยเหลือ มนุษย์ด้วยกันการช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลาย หรือการ ช่วยกัน อนุรักษ์ธรรมชาติอะไรอันไหนที่พอจะทำได้ก็ลงมือทำ แต่จะไปวุ่นวายร้องขอ จากรัฐบาลจากนู่นจากนี่อะไรแล้วแต่นะมันมันไม่มีใครทำได้หรอกนะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จะไม่วุ่นวายนะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัด